ข่อยงามอีหลีบ่อ้าย
โอ้ย เบิดบ้านเขาว่าเจ้าแล้วงามกว่าหมู่ โอ้ย งามคักงามแน่พุโล อัปปีซาลอนนี่ โอ้ย ร้านนี่สุดยอด
อีหลีบ่อ้าย
โอ้ย บ่าว
ว่าจั่งใด
โอ้ย ข่อยก็อยากคุยผู้สาว พาข่อยไปคุยผู้สาวให้นะ
คุยสาว
เออ
โอ้ย มันสิยากหยังภาษาคุยสาว
โอ้ย ข่อยบ่หันคุยเจ้า ข่อยพาไปนี่ติล่ะ
ไป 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 ไป
ผู้สาวอยู่ไสเนาะ
โอ้ย ไป
พอดีด้วยล่ะ
ข่อยอยู่ผู้เดียว
อุ้ย เจ้าพาข่อยไปเด้อ
ไป ไป เดี๋ยวข่อยสิไปส่งไว้แล้วข่อยสิออกมา
เออ ไปนำกัน อยู่ผู้เดียวบ่ดี
เออ อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว ไป
โอ้ย ผู้สาว โอ้ย หยังล่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็งามแท้ผู้สาวนี่
เออ ไป ขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่ง
ไปไสล่ะอ้าย
โอ้ย ข่อยมาหาผู้สาวแหละ เอา ข่อยนั่งไสล่ะนี่
นั่งเทิง นั่งเทิงเลย
โอ้ ข่อยนั่งเทิงบ่
จ้า จ้า มันสิตก
โอ้ย เดี๋ยวอ้ายนั่งนี่แล้วนะ
นั่งเลย นั่งเลย
ไปครับ
เออ เดี๋ยวข่อยจะอยู่นี่แหละ
เออ ไปก่อนเลย
อย่าไปอีก อย่าไปอีก มาไกลๆ ดิ
โอ้ย เอา ผู้สาวก็แต่งตัวงามแต่ โอ้ย คักคือแน่แท้เนาะมื้อนี้
โอ้ย เจ้าก็ว่า
โอ้ย ข่อยมาถึงแล้ว โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ข่อยก็
จะไปเสริมสวยร้านใดล่ะนี่
โอ้ อะหยังเกาะ อัปปีซาลอน
โอ้ย ชื่อร้านนี่คักคือแน่แท้ อัปปีซาลอน โอ้ย
โอ้ย ก็ยังว่า
โอ้ย ข่อยก็คือกำลังเคยได้ยินเลยนี่
บ่
ย้อน
เจ้า
คักแฮง
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ล่ะอ้าย
โอ้ย ข่อยก็มาเล่นนำผู้สาวนี่ล่ะ
มาเล่นนำข่อยนี่บ่
แม่น ข่อยก็มาเล่นนำเจ้านี่ล่ะ
โอ้ย ข่อยคืออยากอายแท้
ให้ป้าเพิ่นพามานี่
บ่ ลาวบ่อยู่นำเจ้าบ่บัดนี้
บ่ ข่อยไล่ลาวเมือแล้ว ข่อยว่า
ข่อยอยากอายอ้าย ข่อยเป็นคนอยากอาย ข่อยเป็นคนอยากอายเลยอ้าย
โอ้ย อัปปีซาลอนนี่สุดยอดเลยร้านนี่ โอ้ย กำลังเคย
แต่ยังว่า โอ้ย ข่อยงามแม่นบ่อ้าย ข่อยงามแม่นบ่
โอ้ย บักคักเป็นหยัง เบิ่งทรงผมนี่ก็ โอ้ย ขาดเลยทรงผมเจ้านั่น โอ้ย
โอ้ย ข่อยงามอีหลีบ่อ้าย
โอ้ย เบิดบ้านเขาว่าเจ้าแล้วงามกว่าหมู่ โอ้ย งามคักงามแน่พุโล อัปปีซาลอนนี่ โอ้ย ร้านนี่สุดยอด
อีหลีบ่อ้าย
โอ้ย ข่อยก็เก็บเป็นคือกันนะ อันนี้ยังน้ำไหลเลย โอ้ย ตีอยู่บ่เซาอยู่ โอ้ย ตีหยัง
อ้าย เจ้าคือมักข่อยแฮงแท้
โอ้ย ข่อยก็เจ็บเป็นคือกันนี่ล่ะ
โอ้ย เจ้าคือมักแฮงแท้เนาะบัดนี้เนาะ อู้ อู้
โอ้ย ตีอยู่บ่เซาจักเทื่อ โอ้ย บ่ผ่านดอกแนวนี้ โอ้ย